ผมเลยเปิดประตูมาส่องไฟ
รถตู้
รถตู้คันหนึ่ง แต่คันปิกอัพผมไม่เห็นมันสีดำมันมืด แต่รถตู้มันจอดข้างนอกสีขาวมันเห็นไกลไง
แล้วยังไงแล้ว
มามันผมส่องไฟใส่มันก็ส่องไฟคืนส่องไฟใส่ส่องไฟใส่ส่องไฟใส่มันบอก มันก็ส่อง
แต่ตอนนั้นยังไม่ตัด
ยังไม่ตัด ผมก็ปิดประตูส่องไฟใส่นะ แสงจ้ากว่าของเราไง ผมก็ปิดประตูกลัวมันจะสวนมา พอมันปักแก๊สเครื่องมันจะดังแก๊สแก๊ส มันคิดว่า มันจะเอามันตั้งใจอยู่ในเครื่องอยู่แล้วผมเปิดประตูวิ่งเลย คนหนึ่งวิ่งไปแล้ววิ่งมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว แล้วคนนั้นก็บอกส่องไฟใส่ส่องไฟใส่ส่องไฟตามเลย ผมก็วิ่งลงไปหากุดรองเลย ท่านรองเลย พอถึงโน่นไม้มันก็ล้มได้ยินเสียงไม้ล้มอยู่ ถึงโน่นแล้วผมถึงโน่นแล้ว ถึงกุดท่านรอง
มันตัดไวขนาดนั้นเลย
โอ้ยเร็วครับเร็ว10 กว่านาทีไปเลย
โอ้ยเครื่องไฟฟ้าเครื่องตัด
เสียงไม่ดังเสียง แก๊ส ผมก็วิ่งเลย แล้วตอนวิ่งก็กลัวมันจะสวนไล่หลังอีก รองเท้าไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
แล้วหลวงพ่อนอน
มีแน่กันมาวัดคือ จากเส้นจากหนาวจากเผลอเนาะแม่ ได้วัด ความที่ว่าขนาดลงมาดัง จัก200ยกดับโอ้ยกูประเทศใครประตูก็มากหลายหลังต่ำ
มวยขา เต็มนี่ ใกล้ตลาดใกล้
สกวนะครับเป็นตัวแทนของสาวิน ท่านสาวินจะมาตอน
ผมบอกว่านี่ผมบอกว่า
<laughs>
ระหว่างเกิดเหตุ ตอนนั้นหลวงตาจำวัดอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่กุฏิเลยอยู่กุฏิเลย หลวงตาก็อยู่ข้างในนั่นแหละ จำวัดอยู่ จอดมันเหยียบใบไม้แห้ง เสียงใบไม้แห้งมันดังเสียงรถมันจอด แล้วมีเสียงคนเดินเข้ามาอาตมาก็คิดว่าเอ๊ะเขามาทำอะไร เลยเปิดประตูออกมาโดยไม่ได้เดินออกมาประตูได้แค่ชะโงกออกมาส่องไฟดู เห็นสองคนมันยืนอยู่ แต่มันสาดไฟคืนใส่หลวงตา หลวงตากลัวเขาจะยิงสวนแล้วปิดประตูข้างในอีก ทีนี้ไอ้คนหนึ่งมันยืนอยู่ข้างนอกเนี่ยมันคนส่องไฟมันส่องไฟใส่ต้นไม้ให้คนเลื่อยตัด หลวงตาก็มีโอกาสได้ออกจากประตู เปิดประตูวิ่งเลยหลวงตาวิ่งไปหาท่านรองเจ้าอาวาสอยู่ ด้านทิศตะวันตก หลวงตาเห็นแค่นั้น
นั้นคือเขาเริ่มตัดแล้วใช่ไหมครับ
นั่นแหละช่วงเขาตัดแหละหลวงตาฉวยโอกาสออกช่วงมันเอาไฟไปส่อง ให้เลื่อย
เลื่อยนี้คาดว่าเป็นเลื่อยยนต์หรือว่าเลื่อยไฟฟ้าครับ
คิดว่าเป็นเลื่อยไฟฟ้าเพราะมันไม่ได้ยินเสียงได้ยินแต่เสียงโซ่กินไม้แก๊สแก๊สอย่างเดียว หลวงตาได้ยิน
แล้วรถยนต์มากี่คันครับ
หลวงตาเห็นคันเดียวเป็นรถตู้เป็นรถตู้
เห็นคันเดียว
จอด
ตอนนั้นก็คือเห็นชายแค่สองคน
เห็นสองคนคนส่องไฟกับคนยืนอยู่ที่โคนไม้เนี่ย แต่ไม้ยังไม่ได้ตัด
พอจะประมาณได้ไหมครับว่าเวลาประมาณเท่าไหร่
ตีสาม
ประมาณตี 3ครับ
ประมาณตีสามนี่แหละ ช่วงนั้น
แล้วเขาเอาไปได้กี่ท่อนครับเห็นไหมครับ
อันนี้ ตามที่เห็นอยู่ในไม้นี้สองท่อน เห็นต้นไม้เนี่ยแผลที่เลื่อยมันเห็นอยู่กับกล้องวงจรปิดที่ มันจับภาพได้อยู่ในบ้านเห็นสองท่อนอยู่ในรถกระบะ
คือคิดว่าน่าจะเอาไปไม่หมดใช่ไหมครับ หรือว่า คิดว่าน่าจะจงใจเอาแค่สองท่อน
อันนี้อาตมาก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขารู้ตัวว่า มีคนตื่นแล้วมีคนเห็นเขาแล้ว เขาคงรีบ ถ้ามีใครตื่นเขาคงจะเอาหมดนะ เพราะว่าพระที่วัดก็ตื่นหมด เห็นหมด แต่ไม่มีใครกล้าออกเพราะกลัว เพราะพระที่วัดไม่ใช่นักรบไม่ใช่นักสู้ไม่มีอาวุธ เขามาเขาเตรียมพร้อมมาหมดเพราะว่าหลวงตานี่ มาใหม่คนที่อยู่ก่อนหลวงตาก็ได้วิ่งแล้ว วิ่งก่อนหลวงตาแล้ว แต่พระรูปนั้นออกธุดงค์ไปแล้ว ได้ข่าวว่าออกไปธุดงค์ทางพม่า
หลวงตาคนนั้นมา
แล้วมาถามเฉยๆ
อ๋อนี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
ครั้งที่สองที่หลวงตาได้วิ่งเป็นรูปที่สองแล้วเนี่ย
อันนี้คือครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ครั้งที่หนึ่งคนที่อยู่นี่เขา
ออกตุดงแล้ว
เขาก็วิ่งหนี
ครั้งที่หนึ่งได้ตัดไหมครับ
ออกตุดงไปแล้ว
ได้ตัดไหมครับรอบแรก
ไม่ได้ตัด
ยังไม่ได้ตัด
ครั้งที่หนึ่งยังไม่ได้ตัด
เขายังไม่ได้ตัด
ยังไม่ตัด
เพิ่งมาตัดครั้งนี้
เอารถมาอยู่
เพิ่งมาตัดเอาข้างนี้นะ
เอารถมาอยู่มันยังไม่ตัดบัดนี้
ร ถคันเดิมไหมครับ
รู้ว่า
ก็ไม่รู้
หลวงตาไปหาหมูละเพื่อก็ออกรถไปเลย
เพราะว่ามันกลางคืน เพราะว่าไม่เห็นชัด
ครั้งก่อนนะ
แค่หายที่แล้วก็วิ่ง
ครั้งก่อนคือเอาไม่ได้
เอาไม่ได้ครั้งก่อน
หนีไปเลย
แต่ครั้งนี้คือ
เออ
ตัดสำเร็จ
สำเร็จ
เขาเตรียมพร้อมกว่า
ยังว่า ไปรู้ว่าอันนั้นแหละว่าหลวงพ่อนี่อยู่กุฏินี่ว่าฉันโอ้ยแต่แม่หนู
เตรียมพร้อมกว่าที่ เขา อยู่จุดรอบแล้วนี่
ครับ กำแพงเลยนะครับ ตัดเราโน้มเถอะพิงกำแพงก่อนแล้วก็เจาะกำแพงหรือบอกที่อำนาจครับเมื่อวานอำนาจก็โดนไปแล้ว มันคือกระบวนการเดียวกัน
โอ้แก๊งเดียว
มาประมาณ3-4 คันรถเลย
อันนี้ก็เห็นรถตู้ผมก็อยู่ในรถตู้แต่ตอนหลวงตาส่องไฟยันสองใช่ไหม
ว่า ของผมคือถ้าที่มุกดาหาร
มันติดรอบอยู่ในวัด
ถ้าเขาทางหลวงตาเนี่ยเขาจะเอาให้หมด ผมมาหลวงตาไว้
มันเป็นสีดำมันจอดในร่มเราเลยไม่เห็นไง มันทำลายกล้องเลย พอดีตัวนั้นตัวหน้าประตูจับได้
ก็โดดเลยไง
เห็นโดดลงกำแพงด้วย
อ๋อครับ
รถตู้มันก็จอดตรงเนี้ย
นี่จะส่งคลิปที่ส่งให้
อ๋อส่งให้หมดแล้ว เดี๋ยว น้องบาสตัดไปตัดเพิ่ม